สวัสดียกลูกนะพี่น้องครับ พี่ลาวบอกกับพี่น้องจะข้ามสองข้ามฤดูกาล
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ จื่อบ่ได้
เรียนก่อน
จื่อบ่ได้จ้า
ที่เปิดเอาบักลามานี่
ครับผมดนธนดลสวัสดีพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะครับผม
ครับ ครับผมสับสนกับลูกกับเต้าและพี่น้องนะครับผม ศิลปินหมอลำจากเมืองอีสานครับลูกหลานเมืองอุดรธานีฝากผลงานกับเพลงกับน้องส่งมอบคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายของรายการจากเดินเตลายาวๆกับเสียงวิหกนกพงศกรปีที่ 4ช่วงนี้ครับ